ไปพักร้อนที่สเปนมาพักหนึ่งแล้วก็กลับมาหาพ่อตัวเอง
นี่คือนักเตะคนแรกที่เป๊ปเนี่ยดึงมาหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งในปี 2016 กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับพี่น้องแฟนสวัสดีน้องซีด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชัยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะชาวคมติดขอบทางคมชัดลึกออนไลน์ EP เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
33
นะฮะ
ครับ
EP มาเยอะคนดูตอบรับมากมายได้รับกระแสมา ขอบคุณด้วย
ขอบคุณทุกคนครับ
นะฮะ ครับผมวันนี้ครับพี่ไช้กับน้องซีครับกับคมชัดลึกออนไลน์คมติดขอบแหมประเด็นกำลังฮอตร้อนแรงครับเรื่องราวของกีฬาคุณไม่ตกแน่นอนนะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วย
ครับ
นะน้องซีนะ
ครับผม
น้องซีสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดูฟุตบอลหรือเปล่า
โอ้โหเกมเข้มข้นวันอาทิตย์ แมนซิตี้โอ้โห
กับอาร์เซนอล
อาร์เซนอล
สุดยอดเลยครับเกม
สุดยอดแห่งความมันครับพี่ชัย
สุดยอดความมันฮะเมื่อคืนนี้นะครับพอดีว่าเป็นเกมที่ดุเดือดแล้วเราก็ได้ชมกันแล้วต้องมาคุยกันในวันนี้เลยครับกับประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจกับนักเตะคนหนึ่งเกมดราม่าก็ช่างมันนะ
ครับ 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 ครับ
สุดท้ายเสมอกัน 2-2
ดราม่าไมเคิลโอลิเวอร์โอ้โห
<laughs> คนเล่นไม่ครบด้วย
ครับ
นะทอสซาโดน2เหลืองไล่ออกอะไรวุ่นวายแล้วมายิงนาทีกด90 บวก 7 บวก 8นู่นเลยต
ใช่โอ้โห
ีเสมอนะฮะแต่ว่ามันมีสิ่งน่าสนใจคุณผู้ชมน้องสี่
ครับ ครับ
ที่พี่ไช้จับประเด็นได้และทางทีมงานของคมติดขอบเนี่ยมองเห็นประเด็นเดียวกันครับนั่นคือเรื่องราวของนักเตะคนหนึ่ง ที่ว่ากันว่าเปรียบเสมือน ลูกรักของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยว้าว
ครับ
นักเตะคนนี้คือ
อิลคาย กุนโดกันครับแข้งคนเดียวที่เป๊ปซื้อกลับมา2รอบพี่ชัย
เอาแล้ว อิลกายกุนโดกันชื่อนี้หลายคนบอกเฮ้ยตุรกีเปล่าไม่ใช่หรอกเป็นเยอรมัน
ครับ เชื้อสา
แต่ว่าคนตุรกีเนี่ยไปอยู่ในเยอรมันเยอะ
ยตุรกีนะ ครับเยอะเยอะมากครับ
นะฮะเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยถึงอิลกายกุนโดกันซึ่งในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะ
ครับ
น้องสี่
ขนาดไม่มีเดอะบอยนะพี่ชัยยืนคู่กับโรดี้
ใช่
แล้วก็มีเบรนาร์โดซินวาเนี่ยเป็นหน้าต่ำโอ้โห
ถูกต้อง คือต้องบอกเลยว่าอิลกายกุนโดกันในวัยปัจจุบันเนี่ย30
ครับ
กว่าปี
33 ปีครับ
33 ปี
ครับ
2 ฤดูกาลที่แล้วออกจาก สโมสรไปอยู่กับบาร์เซโลนา
ครับ บาร์เซโลนา
แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับสุดท้ายปีนี้กลับมาเป๊ปยอมที่จะเอากลับมาทำงานเหมือนเดิมเรื่องราวที่มันน่าสนใจน้องซี
ครับ ครับผมเหมือนไปพักร้อนที่บาร์ซ่าไปพักร้อนที่สเปนมาพักหนึ่งแล้วก็กลับมาหาพ่อตัวเอง
<laughs>
ประมาณนั้นครับ
นะ
Hello, boys! I'm back!
ความผูกพันของทั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับอิลกาย กุนโดกันกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่เขาบอกว่านี่คือนักเตะคนแรกที่เป๊ปเนี่ยดึงมาหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งในปี 2016 กับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
Okay.
เป๊ปกวาร์ดิโอล่าตอนนั้นจำได้ไหมเขาคุมทีมอะไร ก่อนหน้านั้นบาเยิร์นมิวนิก
บาเยิร์นมิวนิกใช่ครับ
ได้เห็นนักเตะคนนี้ครับที่โลดแล่นทำงานร่วมกับคู่ปรับตลอดกาลของเป๊ป เยอร์เกนคล็อป
ที่ดอร์ทมุนด์
ถูกต้อง
ครับ
นะฮะทางด้านของอิลกาย กุนโดกันเนี่ยเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์และโชว์ผลงานดียุคนั้นนี่ดอร์ทมุนด์ของเจนคล็อปมีอิลกาย กุนโดกันเนี่ยโค่นบาเยิร์นของเป๊ปได้นะ
ครับ
คว้าแชมป์ลีก2สมัยเฮ้ยเป๊
สองสมัยติด
ปบอกโอ้โหไอคนนี้มันไม่ธรรมดาเว้ยตอนนั้น
ครับ
หลังจากที่เป๊ปมาอยู่ในอังกฤษนี่คือนักเตะคนแรกที่เขาซื้อเข้ามา
มีเสียงแบบต่อต้านด้วยนะครับ
ยังไงอ่ะ
ตอนนั้นก็เจ็บด้วย
อืม
แล้วไม่ใช่นักเตะที่เด่นทุกด้านแบบไล่เพจออกบอลอะไรแต่ว่าเขาเป๊ปบอกว่าเขาครบเครื่อง
อ่า อ่า
Okay.
อ๋อ
ไม่ใช่แบบโดดเด่นยิงประตูก็น้อยเอามาเป็นกองกลางอ้าวแล้วจะทำอะไรได้เจ็บอีกซื้อมาก็เจ็บอ้าว
อืมอืม อืม อืม อืม
เป๊ปทำไมเลือกคนนี้มาเป็นคนแรก
ก็เลยมีคนเขาวิเคราะห์กันครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าสิ่งที่เป๊ปเห็นกุนโดกันในเวลานั้นเมื่อปี
ครับ
2016 ในวัย 23 24 25 ปีอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันคือเขาเห็นตัวเอง
อื
เฮ้ยโอ้โหแม่งฟังดูแล้วแม่งโคตรเวอร์เลยจริงเหรอวะแต่พอเราไปย้อนกลับไปดูแม่งจริงว่ะ
ม ครับ
สมัยเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเตะบอลแม่งก็เล่นแบบเนี้ยไม่ค่อยมีความโดดเด่นอะไรแต่ขาดมันไม่ได้อะ
อา ขาดไม่ได้เป็นแม่ทัพ
เหมือนกุนโดกันเลย
ครับ
นะฮะยิงกันไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอก
ครับ
แต่แม่งขาดไม่ได้อะ
ครับ
ต้องมีกุนโดกันอะ
เป็นคนคอยบัญชาเกมรายล้อมไปด้วยนักเตะพรสวรรค์สูง
ถูกต้อง
แล้วทำงานร่วมกับพวกนี้ได้อย่าง smooth อย่างราบรื่น
นั่นแหละครับคือนักเตะคนแรกที่เป๊ปดึงเข้ามาแล้วหลังจากนั้นเป๊ปก็บอกกุนโดกันเลยนะครับกุนโดกันเคยพูดบอกว่า
ครับ ครับ
ตอนที่คุยกันเป๊ปมาโน้มน้าวผมเนี่ยตอนนั้นผมอยู่เยอรมันผมก็ชิวๆนะอยู่บ้านผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเงินทองก็ไม่ได้ต้องการใช้อะไรเยอะแยะเป๊ปบอกให้มึงมาเถอะมึงมาอังกฤษเถอะ
ครับ <chuckles>
เชื่อพี่ดิ
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวกูปั้นมึงเลยมึงเป็นเบอร์8เบอร์10ไปเลย
คุยถึงแผนการทำทีมเลยไม่เคยออกจากเยอรมันมาก่อน
ไม่เคย
แล้วต้องย้ายมาเกาะอังกฤษครับผม
นะ และสุดท้ายเนี่ยทางกุนโดกันก็เชื่อแล้วมาแล้วเป๊ปก็ใช้เวลาสักฤดูกาลหนึ่งในฤดูกาลแรกกุนโดกันอาจจะไม่ได้มีบทบาทกับทีมเท่าไหร่เพราะเจ็บด้วย
ครับ ครับ
แต่พอหลังจากนั้นครับหลังจากที่ตั้งหลักได้ช่วงเจ็บนี่ก็มีเข้าไปโอ้โห ทีมเขาประชุมวางแผนกุนโดกันไปดูตลอดอยากรู้ว่าเป๊ปเล่นยังไงเพราะเคยทำงานกับเจนคอปมา
ครับ ครับ
มันแตกต่าง
ครับ
สุดท้ายครับทะลุโลกเลยอย่างที่เห็นกันสำหรับอิลกาย กุนโดกันคว้าแม่งทุกแชมป์เลยกับซิตี้
ครับ
<laughs> มีแชมป์อะไรบ้างที่ไม่ได้
พรีเมียร์ลีก5สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1สมัย
โอ้โห
FA คัพ2สมัยคาราบาว4ครับคอมมูนิตี้ชิลด์อีก2ครับ
กระทิงแดงมีไหม
ไม่
<laughs> ลงได้นะกระทิงแดงลงได้นี่
บอกว่าในปี 2022-2023 เนี่ยกองกลางเนี่ยไร้เทียมทานมีโรดี้มีกุนโดกันมีเดบอยเนี่ยเขาบอก3คนเนี่ยดีที่สุดละในพรีเมียร์ลีกในยุคนั้นโอ้โห
ยอดเลยนะฮะ และนี่คือสิ่งที่เราได้เห็น นักเตะคนหนึ่งที่ออกไปแล้วแต่เจ้านายยังต้องดึงกลับมา
ครับ
ร่วมงานอิลกาย กุนโดกัน
ใช้สมองมากกว่าใช้พลังงานแล้ว
อ่ะนี่คือเรื่องราวครับที่เราวิเคราะห์จากเกมใหญ่นะครับเรื่องของอิลกาย กุนโดกันที่เกิดขึ้น ผู้ชมลองติดตามดูนะครับจากนี้ไปซิตี้เนี่ยโดนอาร์เซนอลท้าทายแล้วนะฮะ
ครับ
อาร์เซนอลท้าทายแล้วว่าพวกเขาพร้อมแล้ว10ตัวมึงยังกดกูไม่ได้นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะไป
อืม
ที่อิติฮัดทีไรนอนแม่งเละกลับมาทุกทีแต่เมื่อคืนไม่ใช่แล้วนะครับจากนี้ไปต้องดูกันนะครับพรีเมียร์ลีกสนุกแน่นอน
ครับ แน่นอนครับ
ครับวันนี้คมติดขอบประมาณนี้ครับพี่ไช้กับน้องซีเจอกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไป นะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ